นี้นะครับรับรถแค่ 9,900 บาท เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ ก็จะพามาดูว่าชุดแต่งนะครับผมเรียบร้อยไหมนะครับรีวิวก่อนส่งมอบนะครับผมด้านหน้าก่อนนะครับก็จะมีตัวสเกิร์ตนะครับอันนี้นะครับติดเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็มีสกู๊ปนะครับข้างหน้านะครับตัวอักษร Triton นะครับผมมีครอบไฟหน้านะครับเพิ่มความสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับผมก็จะมีตัวของคิ้วล้อนะครับผมใส่เข้าไปนะครับให้รับกับตัวล้อแม็กนะครับที่เปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะครับด้านข้างตัวรถนะครับก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ติดเพิ่มนะครับเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับครอบนะครับกันรอยตรงประตูนะครับติดให้กับลูกค้าเหมือนกันเข้าชุดไปเลยนะครับแล้วก็คิ้วกันสาดอันนี้ติดเพิ่มให้นะครับผมมีราวหลังคานะครับข้างบนนะครับให้รถดูสวยงาม แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูในส่วนของ roll bar ข้างหลังก็จะติดเป็น roll bar เหล็กให้นะครับ roll bar เหล็กตรงนี้นะครับผมเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับด้านหลังนะครับผมครอบไฟท้ายนะครับอันนี้ก็ติดให้แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ 2023 นะครับผมในตัวรถจะมีกล้องมองถอยอยู่แล้วนะครับเป็นของมาจากโรงงานเลยนะครับและตัวฝาโช้คผ่อนแรงนะครับอันนี้สามารถ